อยากเป็นเศรษฐี ต้องมีคัมภีร์วิธีรวย เอารวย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 
สนับสนุนโดย สเนลเอทบายสยามสเนล
เอาละครับท่านผู้ชมครับแม่บ่ายวันนี้นะฮะเราได้รับเกียรติจาก คุณแม่คนสวยแล้วก็คุณแม่คนดังนะครับ
อืม
กำลังจะเป็นคุณแม่จริงๆก็เป็นแล้วเนาะ
ค่ะ
นะฮะแต่พวกเราก็ลุ้นกันอยู่นะครับแม่คุณแพทนั่นเองนะฮะสวัสดี
ค่ะ ตื่นเต้นไปด้วย นะคะ
สวัสดี
ครับ
สวัสดีค่
ค่ะ
นี่กี่เดือนแล้วฮะคุณแพท
ะ
กำลังจะแปดแล้วค่ะ
โอ
ว้าว
้
ใช
ก็จะเป็นคุณ
่
ครับ
แม่เร็วๆนี้แล้วนะ
อือ
เร็วๆแล้ว
คะ
หือ
ค่ะเร็วๆจะได้อุ้มน้องเลสซิ่งแล้ว
รู้ยังฮะลูกชายหรือว่าลูกสาวลูกชายด้วย
ลูกชายค่ะ ใช่โชคด
แม่สมใจคุณีแม่เลยเนาะ
ทั้งคุณพ่อคุณแม่อยากได้ลูกชายทั้งคู่ค่ะ
อ๋
เออ ค่ะแต่
เพราะคิดว่าต่อให้เลี้ยงลูกผู้หญิงก็ไม่น่ารอด
อครับ
อืม
นะ
อื
เอ๊ะ แล้วเวลา
ใช
ม
ตอนท้องนี่ผมร่วงผมอะไรบ้างไหมคะ
่ มีปัญหาค่ะคือวันนี้ก็เลยจะมาแนะนำ
เออ
คือพูดตรงๆเลยนะคะว่าจริงๆอะแพทเป็นพรีเซนเตอร์ตัวนี้ได้ก็เพราะว่าใช้ของเขามาก่อนอะไรเงี้ย
ค่ะ
แล้วก็
อืม
อ๋อ
ตกลงปลงใจว่าโอเคงั้นเดี๋ยวจะเป็นพรีเซนเตอร์ให้ค่ะ คือจริงๆอะปัญหาของแพทคือหนึ่งแพททำงานทุกวัน
อืม
อืม
เหรอ
ปัญหาผมที่ตามมาคือผมร่วงผมขาดผมบาง แล้วก็มี
อืม ๆ
อืม
แบบว่าทำมาทุกอย่างแล้วค่ะไม่ว่าจะเป็น
ครับ
อืม
ไปต่อผมนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย
อื้อฮือ
อืม
คือเราจะสังเกตง่ายๆ คือผมร่วงเนี่ยก็คือเวลาช่างทำผม
ค่ะ
อืม
หวีผมไดร์ผมหรืออะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็จะรู้สึกแบบแพทผมแกไม่ไหวแล
อืม
อื้
ว
อืม
ม
หรือเวลาอาบน้องอาบน้ำเงี้ยก็จะแบบว่าโอ๊ยอะไรมันจะ
เต็มไอ้นี่เลยนะ
เต็มเต็มอ่างไปหมดเลยอะไรเงี้
เออ
เออ
ย ทีนี้เนี่ยด้วยความที่แพทรู้จักกับพี่แหวน คือ
ค่ะ
อืม
เหมือนเป็นทอดๆกันมา
อือ ๆ
ครับ
แล้วพี่แหวนเนี่ยเขาผลิตภัณฑ์ตัวเนี้ยเขายังไม่ launch ที่ไหน เขาลองขายก่อนแล้วเขาขายได้แบบ
อืม
สองหมื่น กว่าขวดอะค่ะ
โอ้
โอ้
เราก็เลยบอกว่าเราเราขอลองใช้
นี่ยังไม่เปิดตัวก็สองหมื่น
เออเออเออ
ขวดแล้ว
ใช่ค่ะ อันนี้คือยัง คือตอนที่เรานัดคุยกันน่ะ
อืม
คือยังไม่ launch เลย คือเขาคือลองขายแล้วเขาขายได้ดี
อืม
เราก็เลยบอกว่าถ้ามันดีเราขอใช้
อืม
แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันว่าเออจะเป็นหรือไม่เป็นอะไรยังไงปรากฏว่าตอนก่อนหน้านี้แพทก็ลองลองแชมพูมาเยอะซึ่งปัญหาที่เห็นที่ช่างผมจะพูดเลยว่าเขาชอบถามแพทว่า
อืม ค่ะ ค่ะ อืม
แกสระผมหรือยัง
ทำไมอะ?
หรือนี่แกสระผมไม่สะอาดหรือเปล่า
เพราะ
อืม
คือพอสระเสร็จผมยังเปียกๆเนี่ยค่ะแต่พอไดร์แล้วเนี่ยไม่ถึงประมาณไม่ถึงห้านาทีอะค่ะ
อาๆค่ะ
ในช่วงไดร์ให้ผมแห้งหนังหัวมัน มันแบบเป็น
อืม
เออ
เส้นๆเคยเห็นคนหนังหัวมัน
เออ
อืมอืมอืม
ทั้งๆที่เราสระผม แล้วเราก็มั่นใจว่าเราล้างสะอาดแน่ๆ
อืม อ
ครับ
เพราะแพทค่อืนข้างใช้เวลาเยอะ
ม
แต่ว่าทำไมทุกแล้วเป็นอย่างเงี้ยมาประมาณ
อืม
ห้าหก วันเรารู้สึกไม่ใช่ละ
อืม
น่าจะเป็นที่ยาสระผม
อืม
ครับ
สิวขึ้นกรอบหน้ากับหลังเยอะมาก ซึ่ง
เพราะแพ้ใช่ไหม?
อืม
ตอนแรกเนี่ยเราคิดว่าน่าจะเป็นฮอร์โมนหรือเราไปแพ้ฝุ่นแพ้อะไรมา
อืม ๆ อืม
คุณหมอเป็นคนบอกกับแพทแล้วก็การันตีเลยว่ามันเป็นเพราะยาสระผมด้วย ซึ่งคนส่วนใหญ่ไม่รู้
อืม
คนส่วนใหญ่จะเข้าใจว่าเป็นเพราะฝุ่น
อืม
เป็นเพราะแพ้ครีม
เหงื่อ
เพราะเหงื่อ แต่จริงๆแล้วเนี่ยขึ้นตามอย่างเงี้ยให้
อืม
อืมอืมอืม
สังเกตเลยว่าน่าจะเป็นเพราะ ยาสระผมด้วยใช่ค่ะ
อ๋อเหรอครับ
อันนี้อันนี้เห็นด้วย
เออผมก็เคยเป็นเหมือนกันนะ
ทีหลัง
เคยเป็นเคยเป็น
ก็ต้องเปลี่ยน
บางทีก็คันบางทีก็เป็นเม็ดๆอยู่
แชมพู
ถูกต้องแล้วก็หนังหัวมันนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย
บนศีรษะเงี้ย
แล้วก็ไอ้พวกลายลายผมที่อยู่ตรงเนี้ยตอนแรกไม่มี อัน
อืม
อืม
นี้คือเราสังเกตด้วย
ก็เหม่งไปเลยสิคะ <chuckles>
ใช่เป็นคนหัวเม่งค่ะ
อืม
เออ
แล้วก็ผมเนี่ยตรงตรงรอยแสกอะไรเงี้ยอย่างที่เห็นนะคะ
อะฮะ
จะขาวกว่านี้เยอะ
เหรอ
ใช่
อืม
เห็นผิวหนัง
ค่ะ
หนังหัวเลย
ใช่ใช่แล้วลายผมก็ไม่มีแต่ทีเนี้ยคือพอเราลองเอามาใช้เนี่ย
อืม
ถ้าถ้าถ้าบอกว่าแพทจะรู้สึกเองเนี่ยมันก็จะตลกเนอะตายแล้วส่องหนังหัวทุกวันเลยเหรอคะคุณแพท
อืม อือ ๆ
คนที่เป็นคนบอกแพทแล้วทำให้แพทเชื่อมั่นได้ดีคือช่างผมประจำตัว
อืม
อย่างแรกเขาก็บอกว่าเออผมดูเงาขึ้น
ค่ะ
อืม
อย่างต่อมาตอนแรกมันเป็นแบบว่าผมแบบเส้นเล็กๆชี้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 ขึ้น
อืมอืมอืม
อา
เขาก็เข้าใจกันว่าเอ๊ะผมเราขาดหรือเปล่าเพราะเราทำผมบ่อยแต่พี่ช่างทำผมบอกว่าไม่ใช่
อืม
เออ
ผมแบบนี้คือผมขึ้นใหม่นะแพท
อ๋อ
แล้วก็แพทก็จะมีกลายเป็นว่าตอนนี้ลายผมตรง
อ๋อ
เออไรผมเยอะมาก
นี้เยอะมาก
อืมอืมอืม
เยอะกว่าปกติแบบ
มัน ย เยอะไปไหม <chuckles> เนาะ
เยอะค่ะเยอะเยอะกว่าปกติมากเราก็เลยอ๋อสงสัยเป็นเพราะยาสระผม
อืม
ซึ่งจริงๆยาสระผมตัวนี้แพทใช้ตั้งแต่ก่อนมีน้อง
อืม
จนพอมีน้องก็ไม่หยุดใช้เพราะว่าหนึ่งเลยเนี่ยส่วนผสมของเขามันเหมาะกับตั้งแต่คนผิวแพ้ง่ายมี
อืม
อืม
ปัญหาเรื่องหนังศีรษะ
อืม
แล้วก็คุณแม่ตั้งท้องหรืออะไรก็แล้วแต่ให้นมบุตรคือใช้ได้หมดเพราะมันไม่มีสารเคมีนะคะไม่มีสารก่อฟองแล้วไม่มีพาราเบน
อืม อืม ค่ะ
อืม
คือไม่มีสารกันบูดสารกันเสียมันก็เลยจะดีกับเรา
ครับ
อืม
แล้วก็ไอความเข้มข้นของตัววิตามินหรือไอครีมบำรุงที่เขาใช้เนี่ยมันไม่ได้ทำให้หนังศีรษะของแพทมันแล้ว
อืม
อืม
พอใช้วันแรกสิ่งที่ตามมาเลยคือช่างบอกว่าอ้าวหัวไม่มันแล้วนี่
เออ
คือหัวมันตั้งแต่ผมยังเปียกๆเนี่ยไดปุ๊บหัวมันเลยอะ
อืม ครับ
อืม
แต่ว่าไม่ไม่เป็นแล้วนะคะและอีกอย่างหนึ่งเนี่ยคือมันมีน้ำมันม้าจากฮอกไกโดซึ่งถามว่าทำไมต้องเป็นน้ำมันม้าจากฮอกไกโด
อืม
อืม
คือหนังศีรษะของเราอะเวลาเราผิวเราแห้งเราทาครีมบำรุงได้
อืม ค่ะ
อือฮึ
หน้าด้วยเช่นกันถูกไหมคะแต่หนังศีรษะเราไม่สามารถเอาครีมบีบ
เออๆ ๆแต่หนังสวยสิ ก็จริงนะ
แล้วก็ถูอย่างเงี้ยไม่ได
แล้วเราจะคันนะ
้
พอหน้าหนาวก็เป็นขุยออกมา
ใช่ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นส่วนผสมคือตัวตัวตัว texture ของมันเนี่ย
อืม
มันสามารถซึมแล้วก็ใกล้เคียงกับของเรามากที่สุดมันเลยสามารถซึม
อืม
อืม
ผ่านหนังศีรษะของเราได้ดี
ค่ะ
ทีนี้หลายๆคนเนี่ยก็จะแก้ปัญหาอย่างแรกก่อนที่แพทจะรู้รู้จักตัว Remi เนี่ยแพทก็แก้ปัญหาโดยการที่ไปซื้อยาสระผมเด็กอะค่ะ
อืม
อืม
ที่มันเขียนว่า Children Shampoo อะ
เออ
อืม
ซึ่งถามว่าโอเคไหมคือมันก็ช่วยแค่เรื่องของอาการแพ้อาการอาการแบบว่าไม่มีสารเคมีแต่ว่ามันไม่ได้ช่วยเรื่องบำรุงถูก
อืม
อืม
ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ครับ
นั่นคือปัญหาที่ตามมาว่าผมแพทก็จะมีปัญหาว่าหนังหนังหนังศีรษะไม่มันนะแต่ผมแตกปลายลืม
อืม
ใช่ มันผมแห้งมาก
เราก็เลยต้องเปลี่ยนว่าอ่ะงั้นก็พอมาเป็น Remi เนี่ยหนึ่งคือพอมันมีบำรุงด้วยเนี่ยเราก็มั่นใจได้เลยว่าอ่ะหนึ่งคือเราไม่แพ้ละ
อืม
อืม
สองยังช่วยเรื่องของการบำรุงการซึมซาบผ่านหนังศีรษะเนี่ยมันดีขึ้น
อืม ค่ะ
ครับ
หลายๆคนไปใช้ตัวอื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือแพทลองมาหมดแล้วล่ะคือแพทมีปัญหาเรื่องผมค่อนข้างเยอะแล้วแพททำงานทุกวัน
อืม
อืม
ช่างจับผมแพททุกวัน
อืม
อืม
คนคนที่ตอบโจทย์แพทและทำให้แพทยิ่งมั่นใจอย่างที่บอกคือช่างทำผมเลยนะ
ครับ
แล้วเขายิ่งทำให้แพทมั่นใจเพราะฉะนั้นผมร่วงน้อยลงเนี่ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าวันนี้ถ้าใครสนใจแพทอยากให้ลองก่อนเหมือนที่แพทลองอะค่ะ
อืม ค่ะ เออ มีชุดให้ลองใช่ไหมคะ?
มีให้ลองค่ะโดยปกติแล้วเนี่ยเราเราจะขายกันสี่ขวดเนี่ย สองพันเก้าร้อยแปดสิบ บาท
อื อืม
อืม
หมายถึงว่า สี่ ขวดเนี่ยคือ สอง เซต
ครับ
เป็นเซตก็คือเขาจะเป็นเซตอย่างเงี้ยค่ะ
ยังไง
เซตเซตหนึ่งสองขวด
อันนี้ อันนี้หนึ่งเซต
แชมพูกับครีมนวดผม
อ๋อเหรอ
อืมคู่กัน
สองเซตสี่ ขวดแบบนี้ สองพันเก้าร้อยแปดสิบ บาท แต่วันนี้เนี่ยเราเหลือแค่
อืม
สองพันสองร้อยเก้าสิบ บาท
ค่ะ
อืม
และถ้าคุณนะคะโทรมา สามสิบ สายแรกที่หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด
อืม
คุณจะได้รับเนี่ยเครื่องที่อยู่ตรงหน้าแพทเนี่ยนะคะ เป็นที่เขาเรียกว่าแปรงไฟฟ้า
อืม
ก็คือจะช่วยเรื่องทำให้ผมเนี่ย ทำผมง่ายขึ้นนะคะ มูลค่าหนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ
อืม
บาทเนี่ยฟรี
โอ้
โอ
ฟรีนะคะ
้
ครับ
แต่ขอเป็นแค่แค่ สามสิบ สายแรกเท่านั้น
มีแค่สามสิบชุดฮะ
อ๋อ
สามสิบ ชุดเท่านั้นนะคะ
ค่ะ
โทรมาที่ หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด ค่ะ ถ้าใครมีปัญหาอะไรเนี่ยจริงๆอ่ะจะบอกว่าโทรมาปรึกษาก่อนก็ได้ค่ะวันนี้ทั้งหมด
อืม
ห้า ชิ้น
อืม
แค่ สองพันสองร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น
ค่ะ
ครับ
ถูกต้องค่ะ จริงๆทั้งหมด
ชื่อว่า
ห้า ชิ้นเนี่ยประมาณห้าพัน
ใช้ได้นานไหมคุณแพทใช้ได้นานไหมฮะแต่ละ
นานนะคะ คือตอนนี้มันลุกลามไปจนคนรอบตัวครอบครัวแพทใช้กันหมดแล้วค่ะ
อ
อื
ื
ใช่ คือ
ม
ม
มันอย่างที่บอกคืออาจจะโชคดีคือเหมือนแบบ ถ้าสมมติมีอะไรเกี่ยวกับเรื่องผมเรื่องเส้นผมเนี่ยแพทจะเข้าไป
อืม
คุยไปทักก่อนแล้วเผอิญว่าพี่แหวนเนี่ยเป็นคนที่ผ่านผ่านเป็นทอดๆมาแล้วก็เอ๊ะทำไมเขาขายดีเราอยากลอง
อือ ค่ะ เขาเป็นคนผมดกมากนะเป็นคุณแม่ที่ผม
อืม ครับใช่ฮะ
ซึ่งเป็นคุณทุกคนก็บอ
ดกมาก
ผมเยอะ
กว่าอ้าวทำผมไม่ร่วงเหรอ บอกว่าใช่ค่ะ
เออ
ทุกคนก็จะแบบว่าอ๋อห้าเดือนคงไม่ร่วงหรอกเดี๋ยวคงจะร่วงตอนเจ็ดเดือน
หรือไม่ก็
นี่จะแปดเดือนแล้วยังไม่ร่วงเลยค่ะผม
เออ ยังดก
อืม
ยังดีแล้วก็อีกอย่างหนึ่งสำหรับคนที่ผมหงอกผมแบบนู่นนี่นั่นก็จะชะลอให้ผม
ดำอยู่เลย อ
อ่า
เนี่ยแข็งแรงมากยิ่งขึ้น
ืม อ่า
ครับ
เดี๋ยวเราย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ สองขวดราคาเท่าไหร่นะคะ
สี่ขวดตอนนี้ค่ะจากปกติ สองพันเก้าร้อยแปดสิบ บาทนะคะ ตอนนี้เนี่ยคุณซื้อ สี่ ขวดนี้หรือว่า สอง เซตนะคะ
ค่ะ
อืม
ในราคาแค่ สองพันสองร้อยเก้าสิบ บาท แล้วก็แถมนี่เลยแปรงที่อยู่ข้างหน้าแพทเนี่ย หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท เราแถมให้ฟรี
อืม
แต่คนที่จะได้ของแถมเนี่ยแพทบอกเลยว่าขอให้เป็น สามสิบ สายแรก
อ่า
ที่โทรมาที่
โอ้
หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด ค่ะ
ครับก็คือสี่ก็สองเป็นแชมพู
ค่ะต้องรีบโทร
อีกสองเป็น
ค่ะ
ครีมนวด
ครีมนวด
ถูกต้องทั้งหมดห้า
นะฮะ
ชิ้น
ใช้คู่กันไป
ใช้ได้ทั้งหมดทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายนะคะลูกเด็ก
ครับ
ค่ะ
เล็กแดงรวมถึงคุณแม่จะท้อง สอง เดือน สาม เดือนจนถึงจะใกล้คลอดก็ใช้ได้ค่ะ
อ๋อเด็กๆก็ใช้ได้เหรอ
อืม
ไม่แพ้ไม่อะไร
ใช่ค่ะไม่แพ้ค่ะ
อ๋อ
อืม ชอบตรงที่จะไม่จะทำไม่ให้เกิดสิวที่หลังอะเพราะ
ใช่หลายๆ
อืม
ว่าหลายคนเป็น
คนไม่รู
คือ้บางบ้านเนี่ยนะมันจะเต็มไปด้วยแชมพู อันนี้ของเด็ก
ค่ะ
อันนี้ของผู้ใหญ่ ไอ้นี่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 
ใช่
มันแน่นไปหมดนะ
<chuckles>
ที่บอกว่าเด็ก
เออ
เออ
ใช้ได้ก็คือหนึ่งคือมันไม่มีสารกันเสีย ไม่มีสารกันบูดไม่มีพารา
ครับ
อืม
เบน
อืม
ไม่มีเอส
อืม
อี เอส เอส แอล อี เอส ไม่มีอะไรเลยค่ะ
อื
ครับ
แต่ว่ามีเรื่องของการบำรุงอะไรอย่าง
ม
อ่
เงี้ย
ค่ะ
แล้วก็บำรุงตั้งแต่รากผม
า
เพราะฉะนั้นเนี่ยผมแข็งแรงอย่าง
ครับ
ค่ะ
แน่นอน
ครับ อ่า ย้ำเบอร์โทรอีกทีฮะ
หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด ค่ะ โทรไปก่อนเลยนะคะ สามสิบ สายแรกคุณจะได้รับของแถมที่ตั้งอยู่ข้างหน้าแพทนี่เลยนะคะ มูลค่าแค่ สองพันสองร้อยเก้าสิบ บาท วันนี้คุณได้ทั้งหมด ห้า ชิ้นค่ะ
ครับเอาละครับ
เดี๋ยวรอ
วันนี้ขอบคุณคุณแม่แพทนะฮะขอบคุณ
ค่ะ
สวัสดีค่ะขอให้แข็ง
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่
แรงนะคะ
อ่
ทั้งคุณแม่คุณ
ะ
า
ลูกเลยนะคะ
นะฮะ อ้าว วันนี้หมดเวลาพอดีนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะครับ โชคดีร่ำรวยกันทุกคนลาไปก่อนนะฮะ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คัมภีร์วิถีรวย
เชิญพี่น้องชาวไทย จะพาไปดูลู่ทาง